กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้มาพร้อมกับสาวสุดสวยแห่งบ้านสันธาตุครับแม่ตาครับ หรือแม่จ่าของเขานะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับ วันนี้ใครจะมันหรือไผครับผมวันนี้เรามาลุ้นปลาซิวปลาน้อยกันครับ กำแรกของเปิ้ล ไม้ช่องตัววะนะอีก็มีวะ มายามทดลองก่อนตีตกจำเข้าโฮโฮ
นี่
โอ้ไปเข้าปุ้นแล้ว
มีตัวเอา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพ่องเปิ้ลนะแม่เนี่ย ไม่เข้าโพโพเลยอะ หวังไว้นะ
นี่จ้ะ เที่ยวไหนอ้วน บุดปลาสร้อยขึ้นแหน่ล่านะ
นั่นน่ะบึ้นมาคืนนี่ปลาสร้อยขึ้นแน่อะ
แต่ทั้งคืนน่ะ น้ำขึ้นเป็นคืบเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
น้ำขึ้นเว้ยขนาดกะ
เออ
จ้าพอดีกับเขาปลาซิวนี่เส้นเขาได้ปลาจอมเขาได้ห้าละกามบึ้นเขาก็เอาปลาสร้อยขายกันไหม
แม่มาหนูหกโมงอะดอก
ไม่เจ้าลำเหลือ
โอ้แม่คิดว่าป่ามันจะขึ้นเจ้าอย่ะ ดอกอ้วน
แน่มาแล้วมาแล้ว ปลาซิวสวยๆปลาจอมปลาจอม
มาแล้วอ้วน ตัวนึงก็เอา
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้สองตัววันรอบนี้
ตัวเดียวไว้
กุ้งตัวปลาซิวสอง เดี๋ยวขอหันจำกับคนเปิ้งกันทำก็จำน้อยเดียว
เริ่มต้มโต๊ะกับนี่คือห้าตัว
โอ้ทั้งปุ่นอีเมลเลยนักเลยนักว่ะ
ไอ้บัตต้าเนอะ ตะเพ่มได้ชักตัวแล้วพูดเข้าเป็นมู
ที่ผมนี่
ตีผม <laughs> ดัก โซเยอะเยอะเลย นั่นนี่นั่นนั่นแน
อืม โอ้โห
่ มาแล้วมาแล้ว
ต้า แม่มีกระปะซิว
<laughs> อีกาม่วนกา
แต่ว่าคลิปจำลองอ่ะมีกระปะกระจกนี้ เขาก็นักพออะละเออไป
ก็คิดม่วนกลัวเขาว่า
นี่ไปซื้อเข้าก่อนฮะ
เน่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 
น่าเริ่มไปเข้าจำหน่อย
ปลายังนี่
กับปอกป้อม
ปลาป้อมป๊อก <laughs> ตึงป้อมตึงป๊อกอยู่นี่มัด
นี่
ต้าเหนือนั่นน่ะ
สามตัว ไอ้
ต้องโซ่เลยงอน
งอนในห้องอยู่
ห้องยังไงอะแม่อะ
อยู่ก็หมา โอ้ตาย
แน่แน่แน่มันเข้าอย่างอี้กับแม่แน่แน่แน่เริ่มมาแล้วเนี่ย ปลาซิวงามๆเนี่ย
โบตายนี่ ห้าห้าหกก็ห้าหกตลอดห้าหกสี่ห้าหกสี่ถ้าตายตามสี่ตามสี่ตลอด
<laughs> ไปได้สองตัวว่ะลำเนี่ย
นี่ก็ได้สองตัวแล้ว ซิวนะ
<laughs> ลำนี้ได้สามจ้ะ รู้สึกจะตื่นเต้นกับปลาขาวป๊อกเหลือเกินนะเนี่ย
สองตัวเว้ย
ผมไม่แลกครับผมไม่มีอะไรจะแลกครับ
เอาเมียแลกได้ก็
เมียไม่ได้ครับเมียที่เคารพครับเอาไว้บนหิ้งครับ
แม่จะแลกอ่ะ
<laughs> เอออย่ามาบ่ได้จ้ะนี่เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะย้ายโมงเห็นแล้วครับผมไปะแม่ไปะง่ายบ่
อยากได้ยินคำนี้ตั้งนานแล้ว
<laughs> อย่าได้ยินคำนี้ตั้งนานเนี่ยมา เอาละครับพี่น้องไปเอาไปโมงต่อไปครับผมไปเก็บของ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เขาย้ายมาหมายใหม่ครับเขาย้ายมากลับมาหมายอาถรรพ์นะครับตรงสี่แยกบ้านเอื้ออาทรโครงการหนึ่ง เมืองนี่ชื่อว่าเมืองกะลีครับผม พวกใครเป็นคนตั้งชื่อครับมายกเลย
ว้ายมันมันมัน้
โอ งามงองามงอ
โห หม้อขนาดเลย
เข้าซิปปลายกันนะรอบเนี้ย แน่ นะแล้วก็วางลงไป มีไหมมีไหม มีอยู่ ไปจัดไก่สุดท้ายกลับมาได้เหี่ยเมืองนี่ สองกำแล้วนะเธอเข้าเนี่ยนะมันเจอสองกำนี่หายแซบเนอะ <laughs> อ่ะลุ้นกันต่อไป มีโดดมีโดดมีโดด
ตันตันอยู่ตันอยู่ปลายัง
ตะเพียนเจ้า
อ๋อเปิ้งกระโดดดีเหรอ
มานี่เลยว้ายยังโดดออกฟอกอยู่
เนื้อปลาปก
ตะเพียน แน่ เรียบร้อยโดดเหรอจะโดดไปไหนจ๊ะ แน่ มันเป็นปลาปลาแบนๆน่ะเถอะปลาขาวป๊อกกล่อมใจ ลุ้นต่อสัตว์ลุ้นต่อ
ตันก่อน
ทันไหมทันไม่ทันไม่ทันจ้ะ
ออกในจำแต้ๆเนาะ
ป่าออกในจำเนี่ยมีปัญญาได้ได้สามตัวปลาปลาขาว ปลาขาวป๊อกสามตัว <laughs> เรานี่ได้สองตัว ไม่ไม่เป็นหน้าเป็นตานะไอ้หน้า
ได้แผ่บาตะเพเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่ นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นแน
นี่เลยเนี่ยเลยเออมาแล้วมาแล้ว
่ มาแล้วมาแล้วรอบนี้ นี่
มา
สวยงาม
มาเป็นกำอยู่เลย
มาไปกำอยู่ไปหน่อย มีไหม แน่แน่แน่นึกว่ามีว่ะหลายตัวอยู่เฮ้ย
นั่นเนาะ
สองสามสี่ห้า ได้ห้าตัวรอบนี้
เก็บเล็ก เก็บเล็กเก็บน้อยไว้ก่อน
เก็บเล็กเก็บน้อยไปก่อน แล้วก็วางไป นี่ <laughs> เหลือปลากระป๋องตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
อ่ะตัวเดียวก็เอา ปลาเข็มมาเถอะเอาปลาเข็มด้วยบอมจะได้หลายๆอ่ะ
แค่นี้ก็เข็มพอแล้วไง ปลาเข็มใครเต็มต้องกันนะปลาเข็ม
ปลาเข็มปลาเข็ม นั่นแน่
นั่นแหละ
มาแล้วครับปลานิล กับปลาซิว นี่ในที่สุดเราก็ได้ปลานิลไส้ทอดกรอบ
โอ้ปู
ฮ่าได้ป๋าตัวปูตัว มาเก็บมาปูทะเลจัว
<laughs> ตัวใหญ่แฮะ
เก็บป่าก่อน
สวกก็ มันได้
ไม่มันยอมเข้าต้องกลับมา
โอ้ตัวใหญ่นี่
ปูทะเลจัว <laughs> เอา จำเนาะ รุ่นดู นะมันได้ละปะ จากจากได้ปูมากับได้เลย
<laughs> เป็นไงบรรยากาศ
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลป่ากันตีบ้านครับผม แถวขี้ย่าง
เดี๋ยวมันได้เยอะอีก
เอามา มาดูผลปลาของเราในวันนี้มีปูหนึ่งตัว ก็ได้อยู่เหรอเนี่ยเหรอประมาณสักกิโลได้อยู่
ถ้าจ้างตั้งปูตั้งป่าได้อยู่
กับปลานิ้นสองตัวนี่ก็สองขีดปลาสามขีดมั้งก้า
ใจมอกได้กินนั่นนะเนาะ
เจ้า ก็ยังดี
ดีกว่าไม่ได้
กุ้มกินกุ้มไปในฮะละ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวมีเวลาจะหาโอกาสไปทำคลิปมาให้ชมใหม่ครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม